พอมีเสียงกระแสมาอย่างเงี้ยเครียดไหมน้องจ๊ะคืออย่างพันทิปเนี่ยตอนเนี้ยบอกเลยว่ากระแสน้องจ๊ะสวะร้อยกระทู้นี่คือให้กำลังใจหมด คือจะมีคนที่แบบว่าโดนด่าไปก็คือเป็นรายการใช่ไหมแต่อินเทอร์เน็ตตอนนี้กระแสมันตีกลับให้กำลังใจน้องจ๊ะหมดเลย คือตอนแรกคิดไหมว่าภาพที่ออกมามันจะเป็นยังไงแล้วก็ตอนเนี้ย คือตอนนั้นเครียดไหม
เครียดเครียด
กับสิ่งที่มันออกมา
เครียดมากอะพี่แบบว่า โอ้ดูแล้วแบบทำไมมันแรงมากอะเขาด่าหนูแบบโอ้โห
อืม
ด่าเยอะอะ
เออ
ยันพ่อยันแม่อะไรเงี้ยหนูก็เครียดแบบเฮ้ยไม่ได้เป็นอย่างนั้นทำไมมองอะไรเครียดตอนแรกก็ ปรึกษากับพี่วงเขาบอกจ้าใจเย็นเลยมันต้องดีกว่านี้อะไรเงี้ย
อืม
เออ เขาบอกถ้าเราลบไปเลยเงียบไปเลยเขาต้องคิดว่าเราเป็นอย่างนั้นใช่ไหมเราต้องสู้ดิต้องพิสูจน์ให้เขาเห็นว่าเราไม่ได้เป็นอย่างนั้นมันเป็นแค่การแสดง
อืม อืม ก็คือ ตอนเนี้ยรับมือกับตรงนั้นยังไงเราไม่แคร์เขามากใช่ไหมหมายถึงว่าเราก็เก็บอะไรที่มันไม่ดีเราก็ตัดออก
แคร์ไหมหนูก็แคร์นะพี่แบบมันก็มีอ่ะมีบ้างความรู้สึกที่ว่าเวลาคนมาพูดมาถามอะไรก็มีความรู้สึกแบบ เฮ้ยอะไรเงี้ยมีความรู้สึกแต่ว่าหนูไม่ได้เป็นอย่างนั้นอ่ะหนูคิดว่าเราทำอะไรเราก็รู้ตัวเราเองว่าตอนนี้เราเป็นอะไรอยู่
อืม
ก็หนูไม่ได้เป็นอย่างนั้น
มีจะร้องไห้ไหมน้องจ๊ะแบบโอ๊ยแบบไม่ทำแล้วทำไมคนแบบอย่างงี้
มีแบบหนูบอกเลยว่าพี่หนูไม่ร้องแล้วเพลงอะหนูหยุดได้ไหมหนูหยุดสักพักหนึ่ง
อืม
ถ้าหนูร้องหนูก็ไม่ร้องเทอร์โบแล้วหนูก็ขอร้องต่อไปเหมือนเดิม
อืม อืม
หนูไม่ชอบร้องอย่างนี้ละหนูบอกอย่างนี้
อืมอันนี้ขอโทษนะ มีเสียมาติดต่อไหม
มี
แล้วน้องจ๊ะจัดการยังไง
มีแบบว่า แต่เขาไม่เคยติดต่อหนูไงเพราะว่า
อืม
มันต้องโทรศัพท์ต้องผ่านทางพี่ไผ่ก่อนอะไรแบบเนี้ย
อืม
นั่นแหละค่ะพอผ่านทางพี่ไผ่โทรมาหาพี่ไผ่ว่า แบบครั้งแรกเลยอะที่โทรมา20,000จากสงขลา
อืม
แล้วแบบซามมากอะพี่แบบ
อืม
และอีกครั้งหนึ่งเมื่อไวๆเนี่ย100,000
อืม
2 ชั่วโมงเงี้ย หนูโอ้โหถ้าหนูรับหนู
<chuckles> ถ้าแบบมาถามตรงๆจะทำยังไงจะจัดการยังไงสมมุตินะ
หนูก็จะถามเลยว่าพี่มองตรงไหนคะว่าหนูเป็นหนูก็ถาม
อืม
หนูก็ตรงอยู่แล้วหนูก็พูดแบบภาษาหนู
อืมอันนี้ถามก่อนแล้วมีแฟนหรือยัง
แฟนเหรอคะแฟนหนูไม่มีแต่แบบคุยบ้างอะไรเงี้ยมี
ชอบผู้ชายแบบไหน
ผู้ชายหนูชอบแบบสูงๆอะเอาใจอย่างเงี้ย
อืมหล่อต้องหล่อเปล่า
ไม่ต้องหล่อมากอะชอบคนแบบว่าง่าย
ต้องรวยไหมต้องคือแบบ
ๆไม่
มันมีหนุ่มๆฝากถามมาว่าสเปกของเราอะเป็นยังไง
ไม่ต้องรวยหนูชอบคนสูงแล้วแบบเอาใจเราอย่างเงี้ยไม่ต้องเอาใจมากแบบว่าบางคนที่หนูเคยคบมาเขาแบบ หนูแต่งตัวเซ็กซี่ใช่ป่ะเล่นตลกอะไรอย่างเงี้ยบนเวทีอะเฮ้ยจ๊ะอย่าเล่นตลกได้ไหมอย่าเล่นทะลึ่ง
อืม
อย่าเซ็กซี่ได้ไหมหนูไม่ชอบหนูชอบแบบว่า
อืม
เราจะทำอะไรก็เรื่องของเรามันเป็นการแสดงอะ
อืม แล้วดูแลรูปร่างยังไงอันเนี้ยหุ่นดูแลดีทำงานดึกทั้งแบ่งเวลาการเรียนการทำงานดูแลสุขภาพยังไง
สุขภาพแบบหนูไม่ค่อยไม่เป็นคนที่แบบ ปล่อยอยู่แล้วหนูไม่ค่อยอะไรอ่ะหนูก็มีเวลานอนตอนไหนก็นอนเนี่ยเดี๋ยวหนูก็ นอนได้แค่ตอนนี้แหละ เนี่ยก่อนจะเล่นก็นอนได้หน่อยแค่นั้นแหละ
อืม
ก็ไม่ค่อยได้นอน ก็ไม่ได้กินอะไรไม่ได้อะไร
อืม อืมมันถือว่าเหนื่อยไหมสำหรับวัยประมาณเนี้ยน้องจ๊ะ
เหนื่อยเหนื่อยตอนแรกหนูคิดว่าเฮ้ยพี่ก็บอกว่าถ้าไม่ drop แล้วจะไหวแล้วหนูบอกไหว แต่ไปมาเหมือนแบบเหมือนมันไม่ไหวอะที่แบบ
อืม
ถึง7 โมงเช้าเงี้ย7:30เงี้ย
อืม
ไปเรียนแล้วหนูไม่ได้เรียนแค่เช้าอย่างเดียวหนูเรียนทั้งวันและเย็นหนูมาทำงาน
อืม อืม
เหมือนจะไม่ไหวเหมือนกัน
อืมเห็นบอกตอนนี้มีสังกัดมาติดต่อแล้ว
มี
คือน้องจ๊ะอยากเป็นนักร้องที่ออกอัลบั้มไหม
ค่ะอยาก
แล้วอยากเป็นแนวไหนถ้าแบบเนี่ยสมมติว่าเนี่ยตอนนี้มันมีคนมาติดต่อแล้วประมาณไหนที่แบบใจเราอยากออก
หนูอยากเป็นแนวแบบสนุกสนุกนะ
อืมก็คือเหมือนเป็นวงเราให้เป็นสไตล์วงเราอย่างนี้ใช่ไหม อืม มีอะไรจะพูดไหม เกี่ยวกับสังคมหรือว่าฝากถึงน้องๆวัยเราก็ได้คือเขาอาจจะมองเราในแง่ไม่ดีแต่จริงๆแล้วเราคือคนทำงานคนหนึ่งก็ทำมาหากินของเราใช่ไหม
หนูอยากจะบอกว่าแบบว่าคนที่แบบเขามองหนูในแง่ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยหนูก็ หนูก็ไม่ได้ จะพูดว่าที่หนูทำมันเป็นสิ่งที่ถูกใช่ปะมันก็ไม่ใช่มันก็แบบ ภาพมันออกมาไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยแต่คือว่าหนูไม่ได้คิดอะไรจริงมันก็เป็นแค่การแสดงแล้วแบบเป็นแค่อาชีพอ่ะมันมีแรงว่าหนูตั้งเยอะตั้งแยะแต่มันคือว่าไม่ได้เอามาออกใน
อืม
YouTube อะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยไม่ดังแต่คือว่า หนูไม่ได้คิดอะไรอ่ะหนูอยากให้เขามาแบบสัมผัสหนูก่อนแบบมารู้จักกันก่อนอ่ะหนูก็เป็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่งอ่ะ
อืม
ที่แบบหนูไม่ขึ้นเวทีหนูก็แบบเป็นอย่างเงี้ยธรรมดาธรรมดาของหนูอย่างเงี้ย
อืม
แบบว่าไม่ได้มีอะไรไม่ได้เจตนาจะทำให้สังคมแบบเสื่อมอะไรอย่างที่เขาพูดหนูไม่ได้เป็นอย่างนั้น
อืม ก็คือเราก็เป็นแค่คนทำมาหากินคนหนึ่งเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เลี้ยงดูตัวเองก็ยังเป็นเหมือนเด็กที่อยากเรียนจบมหาลัยอยากทำงาน
อยากเรียนจบ
ไม่ทิ้งการเรียนด้วย
ไม่ทิ้ง
โอ้อันนี้7 โมงบ่อยไหม
7:30บ่อยมาก
เขาไปเรียนไม่ง่วงเหรอ
ง่วงมาก
เพื่อนๆช่วยเยอะไหมเวลาเรียน
เพื่อนๆหนูก็โอ้เพื่อนๆหนูก็ ตัวเองก็เอาไปรอ
<laughs>
<laughs> มันก็ช่วยบ้างช่วยบ้างไปถึงก็รีดผ้าให้อย่างเงี้ยเอ้ยตัดรีดผ้าให้เอาผ้าให้อะไร
อืม ในบรรยากาศในวงเทอร์โบเป็นยังไงบ้าง
บรรยากาศที่วง
คือหมายถึงว่า คนอยู่กันแบบเป็นครอบครัวเป็นพี่เป็นน้องไหม
เป็นพี่เป็นน้องเลยที่วงหนูแบบว่าสบายๆเอ้ยจะทำอะไรอะไรเงี้ยช่วยกันตลอด
อืมเหมือนเราดังแล้วเราก็ไม่ได้แบบยกมาอีกระดับหนึ่งใช่ไหมเราก็ยังเป็นเหมือนเดิม
ไม่หนูก็ มารถตู้อันเดียวกันก็เล่นกันเฮ้ยพี่ก็เล่นกันแบบบางทีหนูไปยังไม่มีใครรู้เลยเฮ้ยเนี่ยจ๊ะอะไรเงี้ยหนูนั่งกินก๋วยเตี๋ยวเงี้ยเออเนี่ย เขาเห็นเมื่อก่อนมันจะมีป้ายข้างหลังเขียนว่าจ๊ะคันหูใช่ปะ
อืมอืม
มีคนบอกว่าเฮ้ยรถตู้น้องจ๊ะอะไรเงี้ยนั่งกินก๋วยเตี๋ยวอยู่เดินมาถามบอกน้องจ๊ะมาวะ
อืม
หนูนั่งกินก๋วยเตี๋ยวมาถาม เขาไม่รู้หรอกหนูก็ไปธรรมดาของหนู
อืม
ไม่ได้แต่งตัวแบบนี้จริง
อืมคือตอนนี้คนจะติดว่าจ๊ะคันหูใช่ไหมจ๊ะจ๊ะคันหู ของที่โรงเรียนนี่เขาก็รู้จักเราในนามนี้ไหม
หนูชื่อจ๊ะอยู่แล้วอะเขาก็เรียกหนูจ๊ะจ๊ะแต่ไม่รู้จัก
คือชื่อจริงเลยใช่ไหม
ชื่อจริงหนูเลย
เต้นเพลงนั้นน่ะนานไหมน้องจ๊ะเวลาหัด
หนูไม่ได้หัดเลยอะพี่หนูเป็นคนที่แบบใจหนูชอบเต้นอยู่แล้ว
อืมไม่ได้หัดเลยเหรอ
แล้วแบบ ไม่หัดเลยไม่เคยหัดเต้นเลย เกิดมาไม่เคยหัดเต้นเลยแต่เป็นคนที่แบบชอบการเต้นชอบยั่วยวนอะไรเงี้ยเออถ้าแบบพอเห็นคนหน้าเวทีเล่นกับเราสนุกสนุกมันก็มี feel ขึ้นมา
แสดงว่าเป็นคนชอบเต้น
ชอบเต้นชอบมาก
เต้นได้ทุกแนวไหม
ทุกแนว แต่แบบไม่ได้เต้นแบบมีหลักมีการแบบอะไรขนาดนั้นก็เต้นแบบ
เรียนรู้เอง
นั่นแหละค่ะไม่เคยเรียน
อืม
ร้องเพลงก็ไม่เคยเรียน
อืม แล้วบางคนเขาบอกว่าถ้ามีจ๊ะหนึ่งจ๊ะสองจ๊ะสามอะ มีคนมาเลียนแบบเรา
ก็มีตอนนี้มีเรียนแบบแต่หนูก็ไม่ได้เครียดไม่เครียดอะไรอยู่แล้ว
กลัวแบบคือคนมันดังแบบสุดๆพอสักพักหนึ่งเขาบอกกระแสแผ่วกลัวตรงนี้ไหม
กลัวเหมือนกัน
อืม
ค่ะหนูถึงได้ต้องเรียนอ่ะหนูกลัวตรงเนี้ย
คือเหมือนแบบ กลัวเพราะว่าคือเหมือนอะไรเข้าใจว่าคนเรามันสูงมากแล้วก็ต้องลง เราก็ต้องหางานที่มั่นคงรองรับ
อืมใช่เพราะว่า อย่างพี่เขาพูดได้ว่าดารายังหยุดเรียนเลยก็ดาราพี่เขามีตังค์อยู่แล้วพื้นฐานใช่ไหมบ้านเขาก็มีคือมีอยู่แล้ว
กำลังจะถามอยู่ว่า อีกหน่อยจะมีคนบอกว่าน้องจะไปเล่นวงการบันเทิงไหมเล่นละครไหม
มันก็มีอะพี่มีแบบติดต่อพี่ไผ่มาอย่างเงี้ย
อืม
หนูยังไงหนูเน้นเรียนเป็นหลักก่อน มันมีรายการแบบโทรมาอย่างเงี้ยให้แบบไปอะไรเงี้ยหนูก็เวลาแบบวันธรรมดาหนูไม่ไปเลย
อืม
หนูขอเรียนก่อนพี่
คือพี่เชื่อว่าต้องมีคนแบบว่ามาชวนเราไปเล่นละครอยู่แล้วแหละ คือถ้าแบบให้เลือกอะ สมมติว่ามันต้องมีเวลาเทอร์โบอย่างเงี้ย เล่นละครอะไรเงี้ยอยากเล่นไหม
ก็อยากเล่นหนูก็อยากเล่น
หนัง
ค่ะ
แสดงว่าชอบ
แต่หนูเป็นคนที่แบบ
วงการบันเทิงอยู่เหมือนกัน
เป็นคนชอบวงการบันเทิงแต่คือว่า เป็นคนที่เข้าใจอะไรยากอะหนู ต้องแบบต้องเรียนรู้อะพักใหญ่อะโดยที่แบบสื่ออะไรได้ยากอะแบบมีใครมาให้หนูพูดอะไรเงี้ยนั่งอึนพักใหญ่อะไม่ได้ยังไม่ได้
<laughs> แต่ก็เหมือนคนไม่ค่อยซีเรียสกับชีวิตมากใช่ไหม
ไม่ค่อยซีเรียส
ดูเป็นคนสนุกสนานไม่ซีเรียสปล่อยวางได้
ปล่อยวางได้ไหมก็ได้นะพี่
มีมุมที่แบบคนยังไม่รู้จักจ๊ะไหมเข้าวัดฟังธรรมเคยมีไหม
โหเข้าวัดเหรอ
เป็นคนชอบทำบุญไหม
ทำบุญนะทำแต่ไม่ถึงกับแบบว่าชอบแล้วแบบเข้าประจำอะไรเงี้ยไม่ถึงขนาดนั้น
อืม